อันนี้แบบนุ่มละลายในปาก
ข้าเนื้องัวบ้านเฮาเนี่ยตอนใหญ่ซ้ำนี่ ที่นำยำดวนเติบพี่น้อง มันละลายในปากเอาไว้ยังไงพี่น้อง กินอย่างคล้ายๆเสือห้องไห้ เพราะว่าเนื้อเสือห้องไห้เนี่ยมันจะหยาบ ยำเข้าไปก็ยังยำเนื้อปลาพี่น้อง
เนื้อวากิวว่ะเต๊ะ
เนื้อวัววากิวส่วนท้องที่ โอ้มื้อนี้ได้กินย่างเนื้อพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บบ่เนื้อวากิวพะนะพี่บ่าวแดงว่าเนื้อวากิว เนื้อชั้นดีเกรดเอ
มื้อนี้เรามาอยู่กับช่องน้องแพท
กินกับแพท Channel จ้า
กินกับแพท Channel นะครับ เนื้อเกรดพรีเมียมเลยเนี่ย
อื
โอ
ม้ หอมค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราสุกแล้วก็ไปกินกันนะครับพี่น้องบ้าน
เตรียมตัวแซ่บได้เลยจ้า
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่กูทุกคนครับมาอยู่กับผมซองชายหล่า
สวัสดีจ้า
Channel พี่น้องมื้อนี้ น้องมาเล่นน้ำน้องเนาะ <laughs> กินกับแพท Channel พี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้าน้องจ้า กินกับแพท Channel
ได้เนื้อ เนื้องัว
ย่างเนื้อย่างเนื้อวากิวบ่
เนื้อแบบ แหม่แม่นบ่แม่นเนื้อเนื้อไอ้นั่นเด้ธรรมดาเด้
บ่ บ่แม่นเนื้อธรรมดาเด้พี่น้องจ๋าเนื้อเกรดเอเนาะ
อันนี้ ขอบคุณไอ้อ้ายชายครับพี่บ่าวแดงแซ่บนัวพี่น้อง พี่บ่าวแดงแซ่บนัว
โอ้เป็นตาแซ่บกลิ่นหอมแรง
ซื้อไว้ให้น้อง หอมหอม
เนื้อวากิวบ่เพิ่นว่า งามคักพี่น้องจ๋า ย่างแบบ medium rare เนาะ
แม่น ขออนุญาต หันต้องหันทางนี้เนาะ
อืมโอ
ให้ขวา
้ เป็นตาแซ่บคัก มีสองน้ำจิ้มเด้อพี่น้องจ๋า
โอ้นะ พี่น้อง จะมีซีฟู้ดกับเพียจ้าเพีย
อืม ว้ายตายๆๆเนี่ย
เนื้องามแฮงอ๋อ อ๋อปลาในเบิงเลยครับพี่น้องปลา จะฉ่ำทางใน
อืม เป็นตาหวานแรง
ย่างแบบมีเดียม กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง
หอมแรงค่ะ
ขอบคุณอ้ายไส้หลายๆ <laughs> พี่บ่าวแดงซื้อไว้ทันน้องนงพี่น้อง ซื้อว่าตอนรับน้องเพิ่นว่า
มดก็อยากกินนำพู้นน่ะ มันหวานเนาะพี่น้อง
พี่น้องมาครับ ข้าวเหนียวอยู่ทางใต้เด้อพี่น้อง
ลุย
คุณแม่เป็นหนึ่งไห้ฮ้อนๆเลย คุณอ่ะ เต็มติบ อืม
ลุยเลยเนาะเราเนาะ
มาครับผม
ขออนุญาตเด้อจ้าขออนุญาต
เธอแรกก็กันนั่นนี่น้องแพท
เอฟ ซี สองพี่ตาเด้อจ้า เพิ่นมักอันนี้น้ำจิ้ม ขม
เดี๋ยวไอ้ขอซิมแบบ แบบลิ้มรสแบบแมนว่าจะเป็นจั่งใด
อันบ่จิ้มเบิ่งเนาะ อืมแซ่บ
อืม เนื้อพลอยเลย
อืมขาดบ่ได้
ลูกโดด
ลูกโดด ใส่เป็นถุงมาเลย
อืม ป๊าดพี่น้อง
สุดยอด
เนื้อนุ่ม ดีขนาด
ตอนนี้ไงเป็นตาแซ่บคักจ้ะ มื้อนี้มาเล่นเรือนพี่บ่าวแดง มาหลายช่องจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่นครับพี่น้อง
อันนี้ก็เพิ่งพ้อกันเทื่อแรกเนาะ
เทื่อแรก
จ้ะ
แต่ว่าก็รู้จักกันมาก็โดนแล้วเนาะ
แม่น จ้ะ
เกือบ
แต่ว่าหั้นบ่บ่ได้
เกือบครึ่งปีแล้วมั้ง
บ่ได้พ้อหน้ากันเนาะ
แม่นครับก็อยู่สายงานเดียวกันกลุ่มเดียวกันพี่น้องครับ
แต่มีแต่คนยากเนาะจ้ะ
ปรึกษากัน แม่นน้องแพทนี่ก็อยู่กาฬสินธุ์แม่นบ่
แม่นอ้าย
อยู่กาฬสินธุ์ครับพอดีผม
อยู่ ใกล้ใกล้
พี่หนุ่ยพี่เบียร์
แม่นหั้นบ่ได้ไปหาจักเทื่อ
อืม <laughs> พอดีผมมีโอกาสได้มาเล่นทางพี่พี่น้อง ก็เลยอั่น
ได้พ้อกันเนาะพี่
แม่นกลับมาจากอุบล
เดินสายแม่นบ่พี่ตา
<laughs> มาหาบ้านอ้ายบ่าวแดง มานอนคืนเมื่อคืนเนาะก็เลยโทรหาแพทเนาะว่า
จ้ะ
โอ้มากินนั่นเนื้อนำกันมื้ออื่น
อืม
อยู่บ้านพี่บ่าวแดงครับ ก็เลยได้พ้อกันพี่น้อง
จ้ะ บินเลย
<laughs> อืม
ตอนงามแรง
ฉ่ำๆแล้วเนื้อมันบ่เหนียวไหมบ่คือเนื้องัวแบบนำบ้านเราเนาะบ่คืองัวเก้
แม่น ปกติมันสิเหนียวแหล้วเนาะพี่เนาะ ถ้าเนื้อวัวน่ะ
แม่น
อันนี้แบบนุ่มละลายในปาก
คันเนื้องัวบ้านเรานี่ตอนใหญ่ส่ำนี้ที่นำยำด่วนเติบพี่น้อง มันละลายในปากเอาว่าง่ายๆพี่น้อง
เนาะ บัดทีนี้คันเฮ็ดคลิปกิน อั่น เนื้อจั่งซี้ แพทว่าซื้อเนื้อแบบนี้มากินดีกว่าเดะ
บ่แพงพร้อมเด้อเนี่ย
คาย อั่น แบบ เพราะว่าเนื้อวัวมันหยาบเนาะ
แม่น
เวลาเราย่าง
ตอนแรกคิดว่าสิราคาประมาณ
ติดมันด้วยพี่น้องจ๋า
หลักพันบ่ฮอดเดะนี่พี่น้อง อยู่หลักร้อยครับ กินจะคล้ายๆเสือร้องไห้เพราะว่าเนื้อเสือร้องไห้นี่มันจะหยาบ
มันกรึบอยู่แต่ว่ามันหยาบเนาะ มันแน่นโพด
แม่น
โอ้โอ้
ตัวนี้นี่ยำเข้าไปก็ยังยำเนื้อปลาพี่น้อง
เนื้อวากิวว่าติ
เนื้อวัววากิว ส่วนท้องที่ถามเพิ่นนะ ส่วนท้อง เขาสิเขียนอยู่หน้ามันว่าพิเศษ เอฟ เนื้อวากิวพิเศษ เอฟ ไปซื้อกับไอ้วาแดงเมื่อเช้านี่
อันนี้ซื้ออยู่ไสพี่ตา
นี่อยู่ใกล้ๆทางออกเลี้ยวซ้ายไปบ้านเธอวาแดงประมาณสอง
อ๋อ ที่เขาขายแต่เนื้อโคขุนหรือเปล่า
แม่นแม่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โคขุนวากิว
แซ่บ ห่างติดมัน ติดมันหน่อยๆแซ่บพี่น้องจ้า
อยากลองเอาไปลาบเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ
คือสินุ่มดีว่ะแพทว่า
มา ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับพี่น้องเข้าไปติดตาม ให้กำลังใจช่อง
กินกับแพท Channel ค่ะ
กินกับแพท ยอดซับก็ใกล้ๆกันพี่น้องให้กำลังใจกันซอยกันเนาะ
แม่นจ้ะ ไปนำกัน ไปพร้อมกันเรา
แม่น พยุงกัน สายงานเดียวกัน
ปกติสายงานเดียวกันก็รู้จักกันเบิดน่ะเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าเบิ่งกัน แพทกินในคลิปกินได้หลายแฮงพี่น้อง
กินดี
เบิ่งแต่ละมื้อเนี่ยอู้น่ากิน โดยเฉพาะ ข้าวปุ้น
แม่น ของแพทสิเป็นสายตำ
สายตำแต่ข้าวปุ้น
ตำซุมื้อ
เทลงนี่เต็ม บัด แล้วก็
อืม
ลูกสาวเนาะโอ้ตาฮักน้องอีหยังชื่อ
นาดาจ้ะผู้ใหญ่
โอ้น้องนาดา
ผู้น้อยน่ะ
จักขวบละ
นาดาแปดขวบ เจ้าขาน่ะ อ่า ขวบเจ็ด เจ็ดเดือน
เก่งน้องเก่งเก่งแฮงครับ
เพิ่นมักออกคลิปตั่ว มื้อใดบ่ให้ออกนำก็แบบว่า หนูอยากออก เพราะว่าคันมื้อใดตำเผ็ดหลาย เพิ่นบ่มีแนวกินก็บ่ได้ให้เพิ่นออกนำ
ต่อยอดได้เนาะน้องใหญ่มา
แม่น
ไม่กล้าแสดงออก
แต่ว่าสิบ่มักกินข้าวเดะจ้ะ ถ้า ถ้าเฮ็ดคลิปจั่งกิน
<laughs> ก็อาศัยให้กินข้าวไปเลย
อาจจะเฮ็ดคลิปแม่น อือ
อยู่บ้านด้วยกัน น้องสาธุ อันนั้นก็มักถ่ายคลิปพอถ่ายคลิปน้ำใดเนี่ยย่างมาเลย
อืม
อยากถ่ายคลิป ก็ย่างมากินน้ำประมาณนาทีสองนาทีก็ออกเลยเนาะขอจะได้เข่าน้ำ
เพิ่นมัก
แม่นครับ
โอ๊ย อนาคตก็ต่อ ต่อจากพ่อเลย
ตอนแรกเปิดช่องแล้ว สาธุ Channel ตอนนี้ถึงแม่ยึดแล้ว
อืม ถึงไหม
ช่องไอ้ คูด้า นะคะ ยึดไปแล้ว
ต้องเข้าไปติดตามแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันน้ำจิ้มก็แซ่บ
ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยเข้ากันครับ
สุดยอด หน้าร้อนมดก็หลาย
แม่น อยู่ดีที่สุดก็คือยามหนาว ยามหนาวนี่อยู่ไสก็ได้ ยามฝนนี่เย็นอยู่แต่ว่าไปไสมาไสบ่ได้ เปียก
อืม จื้น
ยามร้อน ยามร้อนนี่อยู่หม้องใดก็อยู่ <laughs> บ่เป็นตาอยู่
ยามร้อนต้องอยู่ใน แต่ในห้องแอร์ โอ๊ย บัดทีนี้แอร์ก็เปลืองไฟเดะบัดนี้
แม่น
เปิดเบิดมื้อ บ่เปิดก็อยู่บ่ได้จ้ะ
อืม
อื้อหือ เนื้อฉ่ำแรง อันนี้ใกล้สิค่ำแล้วเลยบ่ค่อยมีแมงวันเลยเนี่ย คัน
แม่น
ยามวันนี่ อุ๊ย หลายคักพี่น้องจ๋า
ฮะพี่น้องแซ่บครับมื้อนี้อืม
แซ่บแรง
คำปมๆ
อืม
ละลายในปากหมักโอ้เนื้อเทื่อแรก
เดี๋ยวแพทสิไปซื้ออยู่ เอามาย่างจั่งซี้ล่ะเนาะ
แม่นย่างนี่เคยเห็นแต่เขาเรียกว่ากินไป
ละลายในปากเนาะ
โอ้โหมันละลายในปากนี่แหละครับสัมผัสแล้ว
ที่แรกก็บ่เชื่อเขาดอกว่าติ
ย่ำอยู่สามสี่เทื่อกับแบบ
อืม บัดทีนี้มาลองนำเจ้าของเนาะ โอเคเลยแพทว่าแซ่บ
แม่นครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนื้อวากิวเนื้อโคขุนวากิวนะครับของไอ้บาวแดงซื้อมาฝากต้อนน้องครับพอดีน้องมาเล่นน้ำครับได้มาย่างหอมๆกินเทื่อแรกคือกันครับบ่ได้เอาบาวแดงกับบ่ได้ซิมมือกันไปน้อง <laughs> ขอบคุณอ้ายเราหลายๆครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel และก็ช่องกินกับแพท Channel ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ชายหล่า Channel เข้ามาแวะเวียนเห็นก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผมจังใดก็เจอกันคลิปหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า